สวัสดีครับ วันนี้มานอกถนนเศรษฐศิริ พระรามหก แล้วก็กำแพงเพชรสองนะครับ จะเริ่มต้นที่ถนนเศรษฐศิรินะครับ ถนนเศรษฐศิริอยู่ตรงไหนก็คืออยู่แถว ระหว่างถนนพระรามห้ากับ ถนนพระรามหกนะครับ โดยมี สถานีหรือว่าทางรถไฟสามเสนเนี่ยจะเป็น ทาง ขวางหรือว่าคัดกั้นไว้ ระหว่างสองถนนนี้นะครับ ในส่วนของเศรษฐศิริเนี่ย ก็จะ เริ่มมาจาก ถนนพระรามห้านะครับ ก็จะตรงมาเรื่อยๆตามภาพที่เห็นเลยนะครับว่าที่จริงย่านนี้ก็เป็นย่านเก่าแก่นะครับ เป็นย่านเศรษฐกิจ น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าใครผ่านไปผ่านมามาแวะ มาดู แวะมาดูมาชมกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะ ข้ามรางรถไฟนะครับ ซึ่ง รางรถไฟก็จะ มีสถานีอยู่ ฝั่งขวามือเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือสถานีรถไฟสามเสนนะครับ ก็ห่างกันประมาณร้อยกว่าเมตรนี่แหละฮะ ไม่ไม่ไกล หรืออาจจะไม่ถึงร้อยนะครับ อันนี้ก็มาถึงตรงนี้เป็นถนนเทิดดำรินะครับ คือถนนเทิดดำริ จะเป็นถนนคู่ขนานกันกับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ก็ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย คือแฟลตทหารนะครับ ส่วนฝั่งขวามือก็รางรถไฟนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆก่อน ก็มีอะไรน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะสิ้นสุดของ ถนนเศรษฐศิรินะครับ ก็จะ ต่อมาตรงนี้เนี่ยเป็นถนนพระรามหก ถนนพระรามหกช่วงนี้ก็จะ เป็นช่วง เลี้ยวมาจาก ถนนเศรษฐศิรินะครับ ก็จะมุ่งหน้าไปโน่นเลย สวนจตุจักร ผ่านอะไรบ้าง ถ้าเจอสถานที่สำคัญก็อาจจะ เล่าหรือว่าบอกกล่าวกันนะครับ ตรงนี้ก็พระรามหก ส่วนฝั่งข้างบนก็จะเป็น เขาเรียกว่า บรรดาทางด่วนทั้งหลายนะครับ ค่อนข้างจะ ระโยงระยางกัน เยอะทีเดียวนะในช่วงนี้ ในของถนนพระรามหกนะครับ สองฝั่งข้างทางก็จะเป็นพวกอาคารพาณิชย์ แล้วก็ตึกสำนักงาน บริษัทห้างร้าน เป็นส่วนใหญ่นะครับ ไม่ค่อยมีพวกร้าน ขายของแบบจุกๆจิกๆเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นในแนวออฟฟิศกัน เนี่ย ตามที่เห็นเลยนะครับ สภาพก็ มี รถราก็ไม่ค่อยติดนะครับ ได้วิ่งกันไปแบบ เรื่อยๆ แบบว่าไม่ต้องมีรถติดสบายอกสบายใจกันนะครับ แต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของ จะเข้าอีกถนนเส้นหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไป ถนนกำแพงเพชร จะมีรถติดช่วงที่ มันรถเลี้ยวกันเยอะมาก ไม่รู้ใครจะเลี้ยวใครไปไหน อันนี้ก็ มีที่เดียวที่นี่แหละที่ติดหน่อย ก็คือสถานีกลางบางซื่อนะครับ อยู่ฝั่ง ซ้ายมือ เป็นเขตหรือว่าอาณาบริเวณของสถานีกลางบางซื่อ แต่ว่าเราก็ รู้สึกว่าเหมือนเคยถ่าย คลิปไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สถานีกลางบางซื่อ แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ถ่ายฝั่งด้านหลัง เป็นฝั่งด้านหน้า นะครับ หลังจากผ่านถนนพระรามหกมาก็ จะมามุ่งหน้ามาถนนกำแพงเพชรสองนะครับ แล้วสำหรับถนนกำแพงเพชรสองคืออยู่ตรงไหน ถนนกำแพงเพชรสองก็อยู่นี่เลย สวนจตุจักร แล้วก็หมอชิตสองเนี่ย ถนนเส้นนี้แหละ คือถนนกำแพงเพชรสอง สองฝั่งก็จะเป็น เขตหรือว่าเป็นอาณาบริเวณของ จตุจักรนะครับ เป็นตลาดบันทำมาค้าขายหลายอย่างนะครับ หลายโซน ตรงนี้ บางคนก็ได้ติดได้พูดกันติดปากหรือว่าคุ้นคุ้นหูเนี่ยกับเรื่อง อ่าสวนจตุจักรหรือว่าตลาดนัดจตุจักร แต่ไม่รู้ว่า มันเป็นถนนอะไรนะครับ คือถนนตรงนี้แหละก็คือถนน กำแพงเพชรสองนะครับ บางที จะบอกแท็กซี่ว่าจะไปสวนจตุจักร ไปซื้อของหน่อยอะไรเนี่ย ก็จะพูดว่า ไปจตุจักร แต่ว่าแท็กซี่เขาก็จะมาพามาเส้นนี้เลยนะครับ ก็กำแพงเพชร อันนี้รู้ถนนไว้ก็ดี ว่าแถวนี้มันเป็นแถบไหนอะไรเงี้ย คือมุ่งหน้าไปสักหลังจากผ่านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น สถานีขนส่ง หมอชิด นะครับ หรือว่าสถานีขนส่งสายอีสานก็แล้วแต่จะเรียก ซึ่งช่วงนี้ เปิดทำการนี่ก็รู้เหมือนว่าคึกคักพอสมควรนะครับ คนก็พลุ่นพล่านกว่าคราวที่แล้วที่มาเนี่ย เงียบ ตอนนี้คึกคักเลยทีเดียวนะครับ ซึ่ง อาจจะเงียบหรือว่าซบเซาอีกครั้งหนึ่งก็นี่แหละ ตัวโควิดตัวใหม่เนี่ย โอไมครอนเนี่ย อืม แต่ก็ขอภาวนาว่าอย่าให้มัน แพร่กระจาย มากไปกว่านี้เลยนะครับ อ่ะ เรามาดูการเดินทางต่อนะครับ เรื่องนี้ก็ยังอยู่ถนนกำแพงเพชร ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เมื่อสักครู่นี้ก็คือ สถาสถานีขนส่งหมอชิด สำหรับ ตรงนี้ก็ยังเป็นในเขตของ การรถไฟนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ ก็จะมีสถานี จตุจักร เป็นสถานีรถไฟนะครับ ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับ คลิปนี้ก็ ต้องขอจบคลิปตรง สิ้นสุด ถนนกำแพงเพชรสองนะครับ ก็โชคดีมีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับสำหรับการ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็ กดกันทำดูกันสนุกสนุกเพลินๆครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก สาระมีบ้างไม่มีบ้างก็อย่าว่ากันก็แล้วกัน อ่า คือการไปไหนมาไหนเนี่ยเราก็ได้ดู คือบางทีไม่ได้ไปด้วยตัวเองเนาะ ก็มาดูคลิปเนี่ยก็ เออตรงนั้นอย่างนี้ตรงนี้อย่างนั้นเนี่ยก็เพลินดี นะครับ นี่ไงฮะที่บอกว่าอันมันมีเนี่ย สถานีรถไฟ หรือว่าสถานีจตุจักรนะฮะที่สำหรับขึ้นลง นะครับ ช่วงนี้ก็จะขอจบ คลิปนะครับ เมื่อ จะขึ้นสะพาน เพื่อที่ข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งก็คือไป แยกประชานุกูลนะครับ โชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ